พี่น้อง ตาแว่นได้หนังงัว หนังงัวเด้อค่ะ บ่แม่นหนังควาย หนังงัวมา นี่ อันนี้ อันเอาไปกี่แล้ว เอาไปเผาแล้ว เผาแล้วก็จะมาทุบ เผาแล้วก็จะมาทุบ ทุบ แล้วก็เอาไปล้าง เอาไปขูด โอ้ย เบิ่ง เห็นแบบนี้แล้วบ่เป็นตากินจักหน่อยเนาะพี่น้อง เบิ่งนะ ไหม้คักไหม้แน่ ไหม้ เพิ่นว่าเฮ็ดใหม่ๆ มันค่อยออก ขนมันค่อยออกว่าซั่น เบิ่งพี่น้องขนมัน เบิ่ง มันขน ขนหลายหลาย เบิ่งขน อันนี้หนังงัว เพิ่นว่าหนังงัว ถ้าหนังควาย ถ้าเป็นหนังควายมันจะหนา มันจะหนา อันนี้มันเป็นหนังงัวบางๆ เพิ่นอยากแกงขี้เหล็ก เพิ่นอยากใส่แกงขี้เหล็กนี่พี่น้อง ก็ว่ากี่ใหม่ๆ เผาใหม่ๆ แล้วก็ไปทุบทุบทุบ ทุบใหม่ๆ ออก เอาไปล้างไปขูดว่าซั่น โอ้ย เป็นตากินยากนะ ซื้ออันแบบสำเร็จมาเนาะ ซื้ออยู่ตลาดแบบใสๆ มาเลย ง่ายดี นี่มึง ส่วนมาทุบออก ส่วนนี้มาเอาละขนอันนี้ออกได้ ขนหลายหลาย พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดยากเนาะ เฮ็ดยาก เป็นตาเพิ่นขายแพงอยู่ พี่น้อง เป็นตาขายแพงอยู่ ยายนงว่า ส่วนสิมากี่ ส่วนสิมาทุบ ส่วนมาเอาขูดขนออกอีก ยายนงก็เลยรีวิวให้เบิ่งว่า โอ้ย เฮ็ดยากปานนี้ตั๊วนี่